สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC เราครับผม วันนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ฟาร์มงัวนมครับ วิวนี่สวยมากครับ อยู่ข้างรอบๆข้างๆก็เป็นภูเขาครับ อยู่จังหวัดเลยอำเภอเอราวัณครับผม สวยมากเลยครับวิว เป็นฟาร์มงัวนมเก่าครับ ที่ทำงานครับผมพี่น้อง ก็เขาย้ายไปแล้วครับนมฟาร์มงัว เขาย้าย นมไปอยู่ที่จังหวัดไหนก็ไม่รู้ ครับ วิวสวยมากเลยครับพี่น้อง ภูเขานี่รอบข้างเลยครับ อยู่ กับทีมงานแฟนสันดัมซิ่งครับผม งานก็ มีเยอะเหมือนกันครับ ก็ สำหรับรถดำก็มี ฮีโน่หมดเลยครับ ก็มีหน้ายักษ์คันหนึ่ง ครับกับรถไถดันก็เป็นรถไถจอห์นเดียร์ครับพี่น้อง รถจอห์นเดียร์แล้วก็หน้ายักษ์แล้วก็เมกา 175ครับผม คัน นี้ก็175ส่วนคันนี้ก็210ครับ JO 7D ครับผม แล้วก็เจ้าหลงรถลาก ผู้สู้ กับ น้องซานี่ SY 135C ครับผม รถขุด วิวบรรยากาศสวยมากเลยพี่น้องเอ๋ย ครับผม กำลัง ถอด ใบผ่านหน้าครับพี่น้อง เช็คใบแผนหน้ารถไถเจ้าจอห์นเดียร์ครับ